พี่น้องพี่ อุ้ยตัวใหญ่คัก อู้ตัวบักใหญ่พี่น้อง โอ้ตัวใหญ่พี่น้องตัวนี่ตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้องยังไม่ทันตายตัวนี้ครับ
ต้อง
แต่ตอนนี้ตายแล้วครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่ๆน้องๆมื้อนี้ก็พบกับช่องหนุ่มจักรพลัดถิ่นครับผม มื้อนี้ก็บ่ได้ไป หาใส่เบ็ดนะครับพี่น้องแต่ว่าจะมาลองใส่ ที่ดักหนูพี่น้อง เพราะว่า หนุ่มจักรพลัดถิ่นเห็นควายหนูเนี่ยครับอยู่ท่านนะครับ คือควายใหญ่อยู่พี่น้องเราเห็นทางแลนแปนเอเติร์ดอยู่พี่น้องก็เลยอยากมาลองใส่เบิ่งครับพี่น้อง เสื้อบ่ว่าหนุ่มจักรพลัดถิ่นบ่ได้ใส่ ไอ้ดักหนูเนี่ยมาเกือบสามสิบเกือบสามสิบปีแล้วพี่น้อง <laughs> แต่สมัยอยู่ม.ปลายพี่น้องม.ห้า ม.หกนี่มาหาใส่ดักหนูหาขายอยู่แต่ก่อนครับพี่น้อง จนกระทั่งสี่สิบกว่าแล้วนี่สี่สิบกว่านี่ก็ยังบ่ทันได้ใส่ครับนี่ก็ลองมาใส่เบิ่งครับเห็นเขาเห็นพี่เพื่อนใน YouTube คิด ใส่เออคือหมาเนี่ยหนูก็น่ากินครับหนูช่วงหน้าหนาวนี่ครับก็เลยมาลองใส่เบิ่งครับพี่น้องก็มามาใส่สามหลังพี่น้องนี่ใส่เลยไปหลังนึงครับพี่น้องนี่ตามทางพี่น้องนี่ก็อีกสองหลังพี่น้องก็คิดง่ายๆแหละครับพี่น้องตามเพื่อนว่านี่แหละครับ นี่ครับ ลวด ไม่ปักไว้ซื้อนี่พี่น้องครับ ง่ายๆกันนี่ครับกดสปอนเซอร์เนี่ยแหละพี่น้อง นี่ พอดีตัวหนูครับเวลาใส่ครับพี่น้อง ตามที่เพื่อนบอกแหละครับนี่ครับ นี่ครับ ใส่ประมาณเนี่ยนะครับมันจะพอดี พอดี ตัว หนูเวลามันหลอดเข้ามาครับ เวลามันกดมันให้ได้พี่น้อง นะครับ ใส่ ครับผม ใส่ประมาณนี้ครับ หนูเวลามันเข่ามันจะติดไปแล้วครับพี่น้อง นะครับ จะติด ก็ใส่กับประมาณนี่แหละครับตามที่เพื่อนบอกครับตามกับดินเนี่ยครับ สูงประมาณข้อนิ้วเขาเนี่ยครับพี่น้องเดี๋ยวหนุ่มจักรพรรดิจะไปใส่อีกสองหลังนะพี่น้องเด้อ นี่กันหลังนึงแหละครับผมไปครับไปใส่ครับผมไปใส่แล้วก็เดี๋ยว มายามคืนนี้เบิ่งครับบ่ได้กับไปยามมื้ออื่นเช้าต่อครับพี่น้อง <laughs> ก็ใส่ทิ่มไว้นี่แหละครับพี่น้องกันได้ก็โอเคกันบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องดูว่ามาลองใส่เบิ่งคือเขาครับพี่น้องบ่ได้ใส่โดนแล้วไปครับ นี่ครับ ใส่ไว้หลังแรกครับพี่น้อง ครับที่ใส่ไว้ครับเนี่ย ทำทางวิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นคุยหนูครับพี่น้องคุณนะครับ แต่น่าใส่อยู่พี่น้องไปครับ เดี๋ยวไปใส่ไว้เมืองหันอีกหลังนึงครับพี่น้องแล้วก็ ทั้งพี่อีกหลังนึงครับพี่น้อง ครับผมไปครับ
เดิมเดิมไม่มีครับ พี่น้อง ยามรอบดักหนูพี่น้อง ใส่ไว้สามหลังจักจะเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย ผมก็ใส่ครั้งแรกในสามสิบปีพี่น้องไม่ได้ใส่โดนแล้ว เอ้า ไปใส่พี่น้อง หายพี่น้อง อู้พี่ พี่น้องพี่พี่ อู้หมานพี่น้องพี่ อู้ตัวใหญ่คัก อู้ตัวบักใหญ่พี่น้อง คุณอะ อู้หนูปุกใหญ่พี่น้อง อุ้ยเอาก่อนพี่น้องเอาก่อนเอาก่อน โอ้พี่น้องสามหลังพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเลย มันดึงมาจนยุ่งพี่พี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเลย คักแท้คัก แท้คักว่าพี่น้อง โอ้ไงพี่น้อง สามสิบปีพี่น้องไม่ได้ดักหนู โอ้พี่ครับใส่อยู่พี่พี่พี่น้อง โอ้พี่น้องเลยหมานหมานใส่ไปแค่สามหลังนี่พี่น้องนี่ เออผมนึกว่าจะมาติดพี่น้องเอ้ยไม่ได้มายาม คุณนะกัดไปพี่น้อง ถ่ายใกล้ๆหน่อยครับ ยะ ชัดไหมลูก โอ้ตัวมันใหญ่พี่น้อง เอาใส่นี่ใส่นี่ไว้ อืม ไป โอ้ ใส่นิ่งๆนะครับอย่าให้ขยับนะครับ เอาใส่ไปเนี่ยละรอบนี้ก่อนพี่น้องเลย งานคักมันนี่ ผมคิดว่าจะได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ พี่น้อง ไอ้ยะ มาด โอเคครับพี่น้อง พยายามต่อครับ โอ้ช็อตเด็ดเลยพี่น้อง คุณนะครับห้อยทางมันพี่น้อง หนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นเลยมาใส่ไปมึงนี่พี่น้อง หุ่น มันดินมาติดอยู่พี่พี่น้อง โอ้ตัวบักไงเลย ไปครับเราเบิ้งอีกหลังนึงครับพี่น้อง ใส่ไปสามหลังครับ โอ้ นะครับหนุ่มจัตุรัสเห็นขุยมันครับพี่น้อง ไม่ไม่ใส่ไว้นี่หลังหนึ่งบ่ติดพี่น้องเอ้ย ไปครับเบิ้งอีกหลังหนึ่งครับ หลังสุดท้าย <laughs> โอ้ วันหนึ่งได้ยินเสียงอย่างตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ คุณนะครับห้อยทางมันครับพี่น้อง อ่า สามสิบกว่าปีแล้วเลยพี่น้องเอ้ยประเดี๋ยวใส่ ดักหนูเลยนะเลยมาลองใส่เบิ้ง นะครับเป็นทางมันครับพี่น้อง โอ้ย แต่ตื่นเต้นหัวมันอยู่ครับดึงแต้มครับพี่น้อง หลังอีกหลังหนึ่งเด้อ เออ เออ เออหลังหนึ่งก็โดนพี่น้องคุณนะครับ โอ้จนหมดขึ้นแล้ว เออ พี่พี่น้อง โอ้ตัวพอๆตัวนั้นเลยหมดขึ้นแล้ว เอาเอา โอ้เอาก้อนพี่น้อง โอ้ตื่นเต้นเลยพี่น้องคุณนะครับ โอ้คุณนะสองตัวพี่น้องเอ้ยสองแต้มตัวนี้พันได้ตายตัวเบิ่มเลยพี่น้อง โอ้มันมันพี่น้องไปครับ ครับผม มันพี่น้อง ใส่รอบไอ้ บ่วงดักไอ้ดักหนูพี่น้อง ครั้งแรกนี่รอบเกือบสามสิบปีพี่น้อง นี่ครับสองสามหลังพี่น้องติดสองแต้มพี่น้องมีตัวใหญ่พุ่นนะครับ ตายไปตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวนี่ตัวนี่ตัวใหญ่พี่น้องยังไม่ทันได้ตายตัวนี้ครับ แต่ตอนนี้ตายแล้วครับพี่น้องโอ้ถือว่ามันนี่พี่น้อง โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเหนือกำลังมันเลยครับพี่น้องเอ้ย ไปครับ ขอบคุณหลายๆนะครับผมที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นครับผมสำหรับนี่หนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นก็ขอกราบลาพี่พี่น้องครับผมไปเบิ่งว่าจะหาอยู่หากินทั้งใดสองแต้มนี่มันสุดๆนี่ผมตายเลยพี่น้องเอ้ย ครับผมกราบลาเลยพี่น้อง สวัสดีครับ